We can land here.
น้องทรายโดดนะครับ
ไป
ถึงอยู่ มีคนลงนี่หว่า
โอ้ยคนมากับเขา ปืนปืน เยอะเลยพี่
หาเกาะก่อน น้องเล็กอย่าห้าวนะ น้องเล็กจ๋าอย่าห้าวนะ อย่าห้าวนะ เห็นวิ่งดุมๆไปเลยอ่ะ
วิ่งได้ก่อนเลย ไม่ได้วิ่ง
โอ้ยยังไม่ได้ปืนเลยได้แต่ลูกซองเว้ย
ไม่ได้วิ่งใส่มันวิ่งมาหาของ
เอาละ
มันไปฝั่ง มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ย
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Watch out. K9 unit incoming.
เฮ้ยเฮ้ย
The revived flight will arrive in 1 minute.
มันเยอะอ่ะ
มาเท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลกหลกใช่ไหมป้า
โอ้โลกอ่ะ
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives. Chip terminal is almost ready. Watch out. K9 unit incoming.
อ่า ตรงนี้มีU47นะ ทำไมเสียงไมค์สะท้อนวะ
Airdrop has been delivered. Watch out. K9 unit incoming.
AK47 ตรงผมนี่ใครอยากได้
อุ้ย ใครปล่อยหมาวะ
น้องเล็กจ๋ากล่องนี้มีปืนอยู่เอ้ยเบอร์3ใครเนี่ย
อืม
เสียงไมค์ผมสะท้อนว่ะ ไอ้น้องทรายมันยังสบายดีอยู่เปล่าวะเนี่ย
สบายดีพี่โดนล้อมอีกแล้ว
ไม่อยู่ใกล้ๆน้องเล็กไว้อะแล้วจะอุ่นใจ
มันมาทางนี้อ่ะ มันเป็นพามาลงนี่อ่ะ
บอดลมด้วย
ไปเร็วฮอไม่มีเหรอ ไม่ต้องฮอเลย
มันเอาไปแล้ว
สโนว์บอร์ดยังไม่มีเลย
ยังเหมือนกัน
ไป เฮ้ยมันกลับมาเก็บเพื่อนมัน ยิงไว้ตรงไหนยิงเพื่อนมันไว้ตรงไหน
โกดังตู้ปะ
วางแถบไว้
มันก็มีคนฟัง
จะแตกแล้ว
ยิงให้มันแตกสิ แหมเอ้ยเสียดายไหม
แม่งมากระดวงจริงเว้ย
มันไม่โดนแท็บวะ อ๋อมันเอาฮอโฉบ ใครตั้งแอร์บอร์ดวะ กิวเฮาส์ ยัดเคเอ้ยงานเข้าเลยทีนี้ ไอ้ยา บุญคุณเจ้าช่างใหญ่หลวงนัก
น้ำตาจะไหลไหม
เอา
เอ้าขึ้นไม่ได้เหรออ๋อ
ผมจะโชว์ท่าให้ดูก่อนไง แบบนี้
โอ้
แบบนี้รักตายเลยเอ้ยไปขึ้น
ย
ขึ้นจ้าขึ้นจ้ามัวแต่โม้อยู่
แสบตาจัง
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้า
<laughs>
ตูม ตูม <laughs> มันมีอะไรตรงนั้นถึงโดน
หืม
โดนอะไร
มันมีคน
น้องเล็กก็ไม่น่าถามอะนะ
นะ
ฮะ
พี่เราถามไม่ใช่เหรอ
อะไร
เออ
น้องเล็กก็ไม่แก้ตัว
เหมือน ถามว่าผัดซีอิ๊วใส่อะไรอ่ะ
<laughs> เออจำได้เหรอไม่คุณเอ้ย ขับนะขับนะหิวยายัง
พี่ว่าก็ตอบว่าใส่เต้นเลย
หิวยายัง
ยังเหลืออีกเยอะ
เอาเฮียแล้วเอาเฮียแล้วติด เอาออกไงอะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ทันไหมน่ะ
Using first aid kit now.
เล็กขับดิขับดิ
นะเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนนะ
อ่ะ
เอาเฮ้ยแล้วผมฮิวยังไงอ๋อ ผัดซีอิ๊วใส่อะไรน้องเล็ก
ใส่เต้นเลย
อยู่ใกล้ๆเหนียวขาคู่ให้
เฮ้ยคนยิงให้หน่อย
<laughs> รู้แล้ว ข้างบ้าน ข้างบ้านขึ้นนี่เอ้ยเย็นเย็ดเคเอ้ย
เอ้ยอะไรวะ
เออ เอานี่ผมอยู่นอกวงเหรอ
ตายหาแล้ว ตายหาแล้วจะตายหาแล้ว
เพนก่อนเลยแหมผมนึกว่าผมอยู่ในวงแล้วนั่นน่ะ บุญคุณเจ้าช่างใหญ่หลวงนัก
อ่า
<laughs> แบบนี้รักตายเลย
อืม
เบอร์3เขามีอะไรวะ airborne นี่หว่าไปตรงเบอร์3ให้เบอร์3ตั้ง airborne เออ หิวยาหิวยา
เอาชิบหายแล้ว ชีวิตบอกด้วย
50
โอเค
น้องเล็กมีตัวอยู่บนหลังคา
ไปมาก่อน
อ๋อยังไม่ได้ดำน้ำใช่ไหม มีตัววิ่งมาละ มาน้องทรายเพิ่งเลิกงานเหรอ
นะเลิกนานแล้วพี่เลิก2 ทุ่มแล้วแหละแต่ว่าออกกำลังกายอยู่
อ๋อนั่นไงนั่นไงไอตัวนี้ คนนั่นน่ะ ยิงถูกยากปืนนี้มันเห็นแล้วหมอบหมอบหมอบ ขวามือมีอีกตัวหนึ่งโอ้ยโดนลุมเว้ย มันสองตัวแล้วนะ แทบดักแทบดัก เออโดดลงน้ำเลย ผมลงมาแล้วครับ
The airdrop is coming.
ลงไหนวะเนี่ย
เออเออ
นิวเคลียร์พี่
We can land here.
ใกล้
ใช่ใช่เอากล่อง airdrop ก่อนต้องช่วย
สัตว์ อย่าให้กูรู้นะว่าใครทำ
ไอ้เหี้ย
มีฮออยู่โอ้ยมีคนลงไปหลายคนนี่ว่า ไอ้น้องชายระวังนะ
ๆอ่านไม่ออกครับ
มีคนลงหลายคน
อ๋อ โหแบบพี่เยอะมาก ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวต้องหาสโนว์บอร์ดวะ
ไม่มีชนบทแล้วโคตรลำบาก
เอ้า
โอ้ใจะเย็นเพิ่งมา
Your teammate has been killed.
โอ้
Get the dog tags and help them return to the battle.
โอ้ยไอ้สัส
The revived flight will arrive in 1 minute.
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีรถอยู่
เนี่ยรถกระบะพี่ขับไปเลย
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
นี่เป็นไงน้องเล็ก ทำไมอ่ะ
เฮ้ยคนไปมา
คุณ
<coughs> ขอตาผ่านไป
อย่ามาหัวเราะผมแบบนี้นะเจ๊เนี่ยผมกำลังจะไปช่วยนะเนี่ยแวบ
Chip terminal is almost
เลี้ยวยากไงรถส้นตีนเนี่ย
ขับยากเห็นไหมเส้นนำทางเห็นปะ
นำทางอะแหละรู้แล้วแต่ว่าเวลามันเลี้ยวมันอะไรเงี้ย
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
เอาลงน้ำไปเลย
กล่องเล็กมียาเปล่าเนี่ย อะไรอะโอ้โห
โทษที จะเริ่มพัดลมน้ำไปไหน
Get the dog tags.
อะไรนี่ไม่มียาไม่มีอะไรเลย
รถพัดลมเหรอ
The last revived flight will arrive in 1
เอ้ยต้องกดแล้ว เฮียแล้วงานเข้าอยู่ในน้ำกดไม่ได้
กดได้อย่าไหว้กดได้อย่าไหว้
กดไม่ได้เนี่ย
หรือว่านอกวงวะ